ผลไม้อะไรช่วยต้านอนุมูลอิสระจาก PM สองจุดห้า ข้อที่หนึ่ง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จำง่ายๆอะไรที่มีชื่อลงท้ายด้วยเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ พวกนี้จะมีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารสีม่วงที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเอาไว้ต่อสู้กับ PM สองจุดห้า ที่เข้าสู่กระแสเลือดเราแล้ว สอง ทับทิม อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟีนอล ซึ่งใช้ต่อต้านอนุมูลอิสระสู้กับ PM สองจุดห้า สาม คือกลุ่มของส้มและมะนาว มีวิตามินซี มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระกลุ่มซิตรัส ที่ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงและต่อต้าน PM สองจุดห้า ได้ สี่ กีวี มีทั้งวิตามินซีและวิตามินอ ีที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ห้า คือแอปเปิล คุณไหมครับ มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคอร์ซิติน สารตัวนี้ช่วยปกป้องปอดของเราจาก PM สองจุดห้า ได้ หก มะเขือเทศ มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลโคปีน ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายของเราจาก PM สองจุดห้า เจ็ด อะโวคาโด เพราะว่ามีวิตามิน อี และกลูตาไทโอน ซึ่งจะไปออกฤทธิ์ที่ตับช่วยให้ตับสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะกินอะไรก่อน ก็เอาทุกอย่างรวมกันเลยครับ ปั่นสกัดเย็นดื่มทุกเช้า แค่นี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องเราจากโรคร้ายที่เกิดจาก PM สองจุดห้า ได้แล้วครับ